I'll imagine we fell in love on up under moonlight skies with you. I think I'll picture us, you with the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your air.
สวัสดีครับทริปนี้พวกเราจะไปเที่ยวลาวกันครับ ที่เมืองเฟือง วังเวียง 2 วัน 1 คืน พวกเราเริ่มต้นทางกันที่หน้าด่านหนองคาย โดยจะเหมารถตู้ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว ทริปนี้พวกเราไปกันทั้งหมด 6 คนนะครับ เหมารถตู้ข้ามสะพานไปจะเสียคนละประมาณ 75 บาท พอถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองของเราก็จะต้องกรอกใบเอกสารและเสียค่าเข้าประเทศคนละ 20 บาท จากนั้นเราก็ไปแลกเงินและซื้อซิมการ์ดสำหรับใช้ในประเทศลาว จากนั้นเราก็ขึ้นรถตู้ฝั่งลาวที่จองไว้เพื่อไปสถานที่ต่อไป โดยที่แรกที่รถจอดนะครับจะเป็นร้านบัวหิมะ เป็นร้านขายยาสมุนไพรต่างๆ ซึ่งน่าจะเป็นข้อตกลงระหว่างร้านกับรถตู้ว่าหากแวะคนรถก็จะได้ค่าเที่ยวรถเพิ่ม จากนั้นเราก็ขึ้นรถไปกันต่อไปกินข้าวเที่ยงกันครับ ซึ่งอาหารที่เรารสชาติถือว่าใกล้เคียงกับอาหารไทยมากทำให้ทานง่าย รสชาติถูกปากนะครับ และแถมยังได้ปริมาณที่ถือว่าได้เยอะ ใกล้ๆกันเป็นวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ พวกเราก็ไปแวะเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดสักหน่อย บอกเลยว่ารอบๆบริเวณวัดเนี่ยกว้างมากๆนะครับ จากนั้นเราก็นั่งรถไปกันต่อที่เมืองเฟือง ระหว่างทางก็แวะซื้อของกินรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ เตรียมไว้ก่อนถึงที่พัก และแล้วก็ถึงที่พัก ที่พักในวันนี้ของเรานะครับ ชื่อว่าเรือนแพริเวอร์ไซด์โดยเราจะต้องนั่งเรือนะครับข้ามไปอีกฝั่งที่แพเราจอดอยู่ลำน้ำที่นี่นะครับไม่ได้ลึกมาก หากใครอยากลงเล่นน้ำก็สามารถเล่นได้นะครับ ที่แพจะมีห่วงยางและเสื้อชูชีพให้ยืม และนี่ก็เป็นบรรยากาศของที่พักครับ
เท่าที่ไปเห็นยังไม่มีคนลงเล่นเลยนะครับ
เหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆครับ หากใครไม่ได้เตรียมของกินมานะครับ ที่แพก็มีบริการอาหารให้นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นระหว่างเราพักอยู่ก็มีเรือของชาวบ้านนะครับ แวะมาขายของขายอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวอดเลย ช่วงเย็นวันนี้นะครับ พวกเราก็จะทำหมูกระทะกินกัน จากของที่เราซื้อมาโดยทางที่พักนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ ถึงเวลาก็แยกย้ายกันพักผ่อน ตื่นมาเช้าวันใหม่ มารับบรรยากาศยามเช้ากัน และมาทำบุญใส่บาตรนะครับ โดยสำหรับชุดใส่บาตรทางที่พักมีขายให้นะครับ ชุดละประมาณ 100 บาท มีข้าวเหนียวขนม น้ำนม และผ้าสบายให้ยืมครับ จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ผ่านทางด่วนของเราเข้าสู่เมืองวังเวียง สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตนะครับ ที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากๆ ที่เราไปวันนี้คือถ้ำนางฟ้านะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวแนว adventure และสำรวจธรรมชาติ มาเริ่มกันที่เดินสำรวจถ้ำครับ ภายในถ้ำนะครับ ให้ความรู้สึกเย็นสบาย ไม่ได้อึดอัดมากนะครับ และยังมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามตระการตาให้ชมอยู่ตลอดเส้นทาง อีกทั้งนะครับยังมีหน้าผาหินปูนที่ยิ่งใหญ่สวยงาม เดินสำรวจรอบถ้ำนะครับ ประมาณ 380 เมตร ก็ออกมาจากตัวถ้ำและมากันต่อที่กิจกรรมสุดฮิตอย่างซิปไลน์ มีทั้งหมด 8 สายเส้นสลิงนะครับ ระยะทางรวมราว 1,400 เมตร จุกๆครับ มีฐานให้ทั้งเดินและใช้เส้นสลิงข้ามไปนะครับ เป็นจุดๆ และนี่คือบรรยากาศการเล่นซิปไลน์ครับ บอกเลยว่าสนุกมากครับ ซึ่งจะมีค่าเข้าเล่นนะครับ ประมาณคนละ 500 บาทนะครับ แต่ถือว่าเป็น 500 บาทที่คุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าได้เล่นถึง 8 จุดนะครับ ส่วนกิจกรรมที่นี่ก็มีอีกเยอะนะครับ เช่นพายเรือคายัก ล่องห่วงยางในถ้ำนอนนะครับ เดินสำรวจตามเส้นทางธรรมชาติ และยังมีร้านอาหารอีกด้วย แนะนำนะครับ หากใครมาให้ใส่ชุดที่พร้อมสำหรับการผจญภัย หรือพร้อมเปียกนะครับ พอทำกิจกรรมเสร็จก็เดินทางกลับบ้าน บอกเลยว่าเป็นทริปที่สนุกดี ถึงจะไม่ได้ไปหลายที่ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ตื่นเต้นดีครับ หากมีโอกาสก็อยากไปเที่ยวอีกครับ สปป.ลาว.